สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพอกันคือเก่าเนาะ ทางส่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่นาแมงปอเนาะมื้อนี้ สบายดียามค่ำๆเด้อพี่น้องกะมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินส้มเนาะ ตำข้าวปุ้นยามแลงพี่น้อง ค่ำเลย รู้สึกว่าฝนสีอุยอุยเนาะฝนกำลังตกตอนนี้ <laughs> กะสิหกแน่เด้อพี่น้อง อยู่เทียงไห่เทียงนาเนาะ กะข้าวปุ้นอยู่ใส่แหละข้าวปุ้นหาข้าวปุ้น ข้าวปุ้นพี่น้อง อยู่ตลาดหลักสามสิบห้าเนาะโลเจ็ดพันเจ็ดพันกีบ ยี่สิบบาทก็ห้าพันเลยเติมอีกใส่ซอง บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไหลเป็นเงินบาทเท่าไหร่เงินไทย กะสิมาตำเลยเนาะพี่น้องบ่มีมือกล้องละ แมงปอยังอัน ไปหดสวน เพิ่นเป็นคนดุมื้อนี้เพิ่นหดสวน ถ้านางมาก่อน ขี้ตำเลยเด้อพี่น้องใส่หมักเผ็ดก่อน ก็นี่กระถุงหมักเผ็ดเพิ่นเนาะ คือบ่มีหมักเผ็ดอันนั้นเนาะ บ่มีตากล้อง ใส่น้ำตาลลงไปให้มันแหลกเร็วๆ
ฮะ
สวยโลด
เรื่องอหย่าง จะว่าดังๆเลยจะหูเขาตึง
<laughs> ชาวปานหูตึง
เพราะข่อยผมจะว่าดัง
เป็นนัวนี่ใส่เยอะๆ <laughs> ใส่ปลาแดก ลืม แม่นบอกใส่ปลาแดกก่อน สวัสดีเกมเนาะ มักเล่นจากหน่วยสองสามสี่ ห้าหน่วยห้าพันพี่น้องเอ้ย หน่วยละพัน เสียงอันชอยไม้กระหมุนนะเนาะ น้ำบ่มีน้ำ จักสิแซ่บบ่แซ่บเลยเด้อ บ่มีมะกอกเนาะเฮ้ย มะกอกเอาเองบ่หานี่ เสียงแซ่บ เป็นว่ากับน้ำตาลเอาลง แต่ตอนตำเลยพี่น้อง คือสิร่อนถูกกบพี่น้อง มาตำแล้วก็ซ้ำเอา กระปุนลงไปแล้วนะจ๊ะ โลหนึ่งได้ถ้วยหนึ่ง ถ้วยละโลนึง <laughs> แดงเลย ทำนี่กระล้นอะไรฮะ บอกว่ายังกระตื่นมาเด้อ แล้วแล้วพี่น้อง บวมบวม ผักสลัดแล้วเนาะ มาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้อง
นี่ค่ะ
มึงเอายังไงแล้วก็ทางนะปีนไปให้กว่า
ทางอื่นเอาน้ำทางน้ำผิว
นี่ทางน้
ปีนไปให้กว่า
ำปีดอกจับเอาหนูกิน
โอ้ยยัง
ไม่ได้เลย
ไปเลย
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
อยู่หน้าเนาะ มันนี่ก็อยู่ไทยอยู่นะ
ให้กินแมงเบิดไปเลยนะบอกนะ
หยุดบ่ โอ้ยกินเลยกินต่อ กินต่อ
พอบอกกินพี่น้องไปถามไปถาม
กินไม่ได้
เผ็ดแล้ว
นายกินไม่ได้ กินพอดีไปหาหมอบ่ทัน ไปก่อน ไก่กัน เปาจินก็ไปหาไปลิน แม่บอก ยาวอยู่กับปุ่นกับตัด กินอะไรเนี่ย อย่าเด้อเซนาอย่าเด้อ
กินละลายแบบชดเลยพี่บอก
อุ้ยสบายผู้ขี้อาย
ห้องแบบ เรืออะไร
อย่าบอกนะสวดบนโลนเลย
เป็นผล
กบบ่
ใช่ไหม คิดว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่กินเลย
มามามา จะมาเด็กเหรอดิ จะมาเด็กบ่บ่เรือ
จะได้มันมีน้ำน้องแห้ง
เฮ้ยจะมาเด็กเด็กกี่อันเอิงค่ะ อันเอิงมาอยู่ กินไหม
มืออะไรวะ งั้นพักมือไปเลย
บายดีไหมพี่น้องเห็นบ่
สวัสดี
เออเอาลืมเห็น
คนเอา
ไปเลยจำ
เด็กถูกนะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้อง ยากเนาะ โอ้ถูกน้ำต่อเอ้ยย่ำจ้าจ้ำเสะลงไปต่อ
มากระอยากน้ำอืม
โซ่
ลงไป
พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่ กินพอเดียวยังผู้เดียวยังคือได้สิมาตักสวดสวดโต่งโลดมันกินน้ำหมูหลายคนเลย
เอามือยก ก็เปิดตู้ลองอัน สี่สิ้นปีเลยพี่น้อง
เทสเทสเทสอโลหนึ่งสองสามสี่
แต่ว่า
ต่อแม่เปาจิน
เต้นเต้นเงือกไป
ซ่อมแอลไว้บ่ หวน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 
เจบิวใส่ว่าสั่นแล้วเนาะ เต้น
ซ่อมไว้จังหาเมื่อย่านอันจ่อยอยู่
เขาร้องกัน จะในฮอตเขาดาว
มีผุได้เนาะยิง อีตุ่มดอกดอกไฟเด้ บ้านเฮาไปได้เนาะสิฟ้า อือ
แห้งดัง
ตึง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 เลย มันดังบ่อยากม่วนปานใดแล้วเนี่ยนี่
บ่ซ้ำตัวน้อยๆนะเนาะ
บ่บ่ซ้ำตอนซื้อมาตอนแรกม่วนเลยยอมรับว่าม่วนเลยื
อ ม อิหยังก็ดีไปเบิดจุอย่างเลยใหม่ๆ
เนาะ มันมันดังมันพังพังนะจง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 
แล้วมันก็เสื่องอ่ะ
อืมได้ยินแต่เสียงเสพ ซื้อมาให้มันแบบ อันยังว่าตู้ยันมันหามันตึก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 กว่านี้
เบะบ่
อืมเบรกเบรกบ่
เอิ้น
อันนี้มันดังตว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 ง เสียงกับเสียงคนบ่ได้ได้ยินเสียงคนร้อง
ย้อน มันเป็นย้อนบ่ได้ออกงานหั้นแหล้ว
ออกงานบ่อยๆ ออกงานบ่อยเสียงมันดีโลด โอ้ยยามนี่เฮ้ยผู้แลจักหน่อยพู
เอิงไปเสียงแหบบ่
เมื่อยลอง
จักหน่อยอัน ประมาณ เดือนสามเดือนสี่ก็โอ้ยบ่อึดละงาน คือสิบ่ได้กินง่าย
ฮึบ
แล้ว
เฮ็ด ฉันบ่เข้าใจเลยจริงๆเฮ็ดสิ
เข้าไปกินเพชรจักหน่อย
มันเป็นร้อยนาทีแล้วบ่นี่ ตอนนี้ก็กินอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็สิเมื่อแหละค่ำแหละ
กินบ่เบิดอิ่มแฮง
จักอิ่มรวมบ่แซ่บ
แต่ว่าบ่แซ่บเนาะ เออแต่ว่ามันบ่แซ่บ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาหน่อยเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะขอบใจ ทุกคนเด้อทุก
ตอนนี้ก็
กำลังใจ
โฆษณาข้อยก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วว่าซั่น
ทุกคนเห็นบ่โฆษณาในค้ลิปข่อย
เงินก็บ่ได้แล ว
เขาบ่เห็นก็อืมนั่นแหละพี่น้องมันปิดแล้ว
มันยังคือ <laughs> เออใครเข้าว่า
กระปุ้นคาคอ
<laughs> ปิดแล้วบ่มีอิหยังแล้วพี่น้อง
มันก็บ่ได้
ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
เพราะว่าพินเพิ่นบ่มาพี่น้อง มันบ่ได้รับพินแหละแบบว่า เงินมันบ่ได้ออกนะมันก็เลย ปิดโฆษณาไป
บางคนเพิ่นก็คิดว่าค่อยได้แหละยังเด้อ หายไปนำกระพริบตาแล้วบัดนี้ <laughs> ไปเลยเด้อบัดนี้ สบายดี
เป็นหยัง